ยามเช้าครับ ตอนนี้เวลา 6 โมง 20 นาทีนะครับ ผมอยู่ที่สนามบินอิสลามบัดนะครับ ประเทศปากีสถานนะครับทำไมผมต้องมาเช้าขนาดนี้ เพราะผมต้องมารีบมาเช็คอินครับ นี่ฮะ ได้ boarding pass มาเรียบร้อยนะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปกิลกิตนะครับ ซึ่ง อาจจะเรียกว่ากิลจิตหรืออะไรก็ตามนะครับ มันเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับของประเทศปากีสถานนะครับ เป็นที่รู้กันดีว่าเมืองนี้นะครับเป็นปากทางสู่คาราโครัมไฮเวย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะไปเที่ยวคาราโครัมไฮเวย์นะครับ เป็นถนนที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกนะครับ ว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปใน gate ก่อนนะครับ แค่อิสลามบัดก็หนาวแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ขึ้นไปกิลกิตจะหนาวขนาดไหนนะครับ ตอนนี้กำลังจะ boarding แล้วครับ ไกด์เขาบอกว่าให้ผมจองที่นั่งเนี่ยเป็น ฝั่งขวาริมหน้าต่างนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นยอดเขาสวยๆได้ครับ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับขึ้นเครื่องครับ เครื่องบินลำเล็กนิดเดียวนะครับ สดชื่นมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงนะครับ เมืองกิลกิตแล้วนะครับ นี่นะครับเครื่องบินเพิ่งจะลงนะครับนี่ฮะ ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ Gilgit Airport นะครับบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับ เย็นสดชื่นมากๆเลยครับ นี่ฮะ สวยมากๆ เราเห็นภูเขานะครับ ตอนนี้พูดออกมานี่ ควันออกจากปากเลยนะฮะ เย็นสดชื่นมากๆเลยครับ แล้วก็ตรงนี้นี่คืออากาศบริสุทธิ์นะฮะ เราอยู่ท่ามกลางขุนเขานะครับ เมืองกิลกิตเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ จริงๆหุบเขาแถบนี้เนี่ยมันมี หลายเทือกเขาด้วยกันนะครับ ก็เป็นเช่นนะครับก็คือคาราโครัมนะครับ แล้วก็คุนลุนนะครับ แล้วก็ฮิมาลัยนะฮะก็อยู่แถบนี้หมดนะครับ เมืองนี้นะครับก็เป็น จุดรวมนะครับของ สามประเทศนะครับ ก็คืออินเดียจีนแล้วก็ ปากีสถานนะฮะก็คือ เป็นที่รวมของ สามประเทศตรงนี้นะครับ ซึ่ง ก็คือ เทือกเขาคาราโครัมนั่นเองนะครับสำหรับ คาราโครัมไฮเวย์นะครับก็คือเป็นเส้นทางนะครับที่เชื่อมจากปากีสถานไปจีนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเตรียมเข้าไป รับ กระเป๋าก่อนนะครับนี่นะฮะสดชื่นมากๆเลยครับนี่นะครับ ดูการแต่งตัวของเขานะครับผ้าห่มหนามากนะครับ แล้วก็คนที่นี่เขาจะ หน้าตาคล้ายๆจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ จะเหมือนเป็นชาวเขานิดๆนะฮะ นี่ครับเขามารับกระเป๋าผมไปเรียบร้อยนะครับ มองไปด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นภูเขาสวยมากๆเลยครับ แล้วตอนนี้คืออากาศเย็น ผมเตรียมถุงมือมาแล้วครับแต่เดี๋ยวค่อยใส่ถุงมือนะฮะ ตอนนี้ ลองชมบรรยากาศด้านหน้าสนามบินกิลกิตนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาอีกนะฮะ เดี๋ยวผมกำลังจะไปโรงแรมก่อนเขาให้ผมไปโรงแรม ให้ไปกินข้าวพักผ่อน เตรียมตัวออกเดินทางเที่ยวนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในคาราโครัมไฮเวย์แล้วนะครับ นี่นะฮะอันนี้จะผ่าน บริเวณหมู่บ้านนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ มองไปด้านหลังนะฮะเห็น background เป็นเทือกเขาใหญ่ ๆ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเดินทางนะครับจากอิสลามบัดนะครับ มาถึงที่นี่เนี่ยนะครับ อาจจะใช้เวลาถึง 30-40 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ถนนบล็อกหรือเปล่านะครับ เมืองที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ เรากำลังผ่านย่านเมืองของ กิลกิตนะครับ นี่นะครับเป็น ปากทางสู่คาราโครัมไฮเวย์นะครับ เขาบอกว่าปกติแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะชอบมากันช่วง June July August นะครับเพราะว่าอากาศดีที่สุดนะครับ มาดู ใบไม้นะครับ มาดูวิวสวยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะก็อากาศจะค่อนข้างหนาวนะครับ สำหรับเส้นทางคาราโครัมไฮเวย์นะครับ มีความยาวถึง 1,300 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่คุนจาบไปถึงคาวรัตนะฮะ ด้านบนนี่นะครับที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับอยู่บนภูเขานี่นะครับจริงๆแล้วคือทางนะฮะมันคือ Old Silk Road นะครับนี่นะครับตรงจุดนี้เราจะเห็นว่ามีสะพานไม้ด้วยนะครับนี่นะฮะตรงกลางเลยนะครับสะพานไม้นี่เล็กมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่อันตรายมากๆนะครับเขาใช้สัญจรเดินทางนะครับ ตั้งแต่ปี 1958 ถึง 1960 นะครับเห็นไหมครับเส้นทางนี้จะแบบ อยู่บนไหล่เขาเลยนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่อันตรายมากๆแล้วก็หยุดใช้งานไปนะครับ ที่เรียกกันว่าเส้นทางสายไหมในอดีตนะครับคือตรงนี้นี่เองนะครับ นี่นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะเขาก็มีการสร้างคาราโครัมไฮเวย์นะครับ ตรงนี้จะเหลือ ร่องรอยของเส้นทางนั้นอยู่นะครับเป็นเส้นทางแคบๆเองนะครับเขาใช้ พวกลาหรือว่าม้านะในการเดินทางขนส่งสินค้าในสมัยนั้นครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่คาราโครัมไฮเวย์นะครับคือเส้นทางคาราโครัมนั่นเองนะครับคนที่นี่เขาจะเรียกว่า Karakoram นะครับ ตรงนี้จุดที่ผมอยู่นะฮะมันมีจุดสังเกตอันนึงคือที่อยู่ด้านบนภูเขานะครับเป็นไหล่เขาเป็นเส้นเล็กๆด้านบนนะครับนั่นคือ Old Silk Road นะครับก็คือเป็นเส้นทางสายไหมเส้นเก่าครับซึ่งในอดีตนะครับในปี 1958 ถึง 1960 นะครับ คนเขาใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรเดินทางไประหว่างภูเขาซึ่งเป็นเส้นทางเล็กและอันตรายมากบางจุดนี่เป็นสะพานไม้เลยนะครับ เส้นทางสายไหมก็คือเป็นเส้นทางที่เขาทำการเดินทางเพื่อการค้าขายในอดีตนั่นเองฮะเนี่ยยังเห็นร่องรอยอยู่บนภูเขานะฮะเป็นเส้นเล็กๆอยู่นะครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากๆเลยครับก็เป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะครับนี่นะฮะมีร่องรอย นะฮะบนภูเขาให้เราเห็นนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ เรามาแวะเพื่อชม Old Silk Road นั่นเองครับเขาที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับยอดเขาตรงนี้นะครับชื่อว่าราคาโปชีนะครับ มีความสูงถึง 7,788 เมตรนะฮะนี่นะครับ ข้างบนปกคลุมไปด้วยหิมะเลยนะครับ นี่นะครับลองชมบรรยากาศรอบๆตอนนี้ผมลงมาจากรถนี่มือสั่นนะฮะ หนาวมากๆเลยครับ ลงมานานไม่ได้ครับหนาว นี่ฮะ สวยงามมากๆนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณอาเรียวัดนะครับ นี่นะฮะเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะแวะไปดูของว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โซนฮุนซ่านะครับนี่นะครับมองจากด้านหลังร้านที่ผมมาแวะ ชมนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นเวิ้งกว้างออกไปนะครับ มองเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนไปหมดนะครับ แล้วก็ยอดเขาที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ที่มีหิมะปกคลุมนี่ครับ ชื่อว่าลาคาโปชีนะครับ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในย่านนี้นะครับ ซึ่งความสูงอยู่ที่ 7,788 เมตรนะครับ นี่นะฮะลองชมความสวยงามนะครับ เห็นหมู่บ้านสลับซับซ้อนที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ ตอนนี้อากาศ หนาวเย็นนะครับ แต่ก็สดชื่นดีนะครับ ผมก็มาถึงแล้วครับนี่ฮะบัลติสฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมกันครับ สำหรับตั๋วขึ้นชมนะครับ อยู่ที่ 1,200 รูปีนะฮะ หรือประมาณสักเกือบๆ500 บาทนะฮะ ผมก็ได้ซื้อหมวกนะครับนี่นะครับ แล้วก็ผ้าพันคอนะฮะ ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการใส่หมวกและผ้าพันคอของเขานะครับ ซึ่ง ผมซื้อมาเขาเหมารถให้ผมเนี่ย 1,500 นะฮะ อยู่ประมาณ 700-800 บาทนะครับ สวยไหมครับนี่ครับ หมวกกับผ้าพันคอ สร้างความอบอุ่นได้ดีเลยครับ เดินขึ้นมานี่ก็ เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งผมว่ามันอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลมันค่อนข้างจะสูงนะฮะ แล้วก็เป็นทางชัน อันนี้เรากำลัง เดินขึ้นไปอยู่นะครับ มองไปด้านข้างนี่ เห็นเทือกเขา สวยงามมากๆครับ นี่ยังเป็นUNESCO World Heritage ด้วยนะครับสำหรับ Baltit Fort นะฮะ ที่คาริมาบัตฮันซานะฮะ
क्या हाल है भाई? खैरियत?
<laughs> Morning ตัวนี้สวยนะครับ ราคา 15,000 นะครับ เป็นขนสัตว์นะครับ 15,000 ก็ หลายพันอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาได้อีกหน่อยแล้วนะครับ มองไปด้านล่างนี่สวยมากๆเลยนะครับ และถ้าเรามองไปด้านบนนะฮะ ตอนนี้เรา เริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ฮะ อยู่ด้านบนนี่เองนะครับ และนี่คือประวัติของบาติสฟอร์ดฮันซานะครับ ในอดีตนะครับที่นี่นะครับที่ฮันซาเนี่ยเคยเป็นIndependent Kingdom นะครับ เคยเป็นอาณาจักรหนึ่งนะครับ ที่คุมพื้นที่ถึง 38,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ ด้วยความที่เขาอยู่ใกล้กับ ซินเจียงนะครับ จังหวัดซินเจียงของจีนนะครับ แล้วก็ใกล้กับ ควาควันนะครับ คอริดอร์นะครับของอัฟกานิสถานนะครับ เขาจึงสร้าง ป้อมปราการแห่งนี้ไว้นะครับ คอยดูแลคอยปกป้องอาณาจักรของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งความเก่าแก่นะครับของอาณาจักรแห่งนี้เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเก่าแก่ถึง 800 ปีนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ เมื่อกี้พอเขาถามว่าผมเป็นคนไทยใช่ไหมเขาผมก็บอกว่าใช่นะครับ เขาก็จะให้พาไป บริจาคเงินคล้ายๆอย่างนั้นนะครับก็เขาบอกจุดเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ คนศาสนาพุทธชอบเอาเงินมาวางตรงนี้อธิษฐานอะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าผมเอาเงินมาวางเนี่ย เงินมันก็คงจะเป็นของคนเฝ้าอยู่แถวนี้นะครับเขาพยายามจะให้ผมบริจาคเงิน แบบเหมือนกับให้เราทำบุญประมาณนั้นนะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่การทำบุญของจริงนะครับ ซึ่งเราทำบุญที่ไทย มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็เลยไม่ทำครับ ก็เลยไหว้เฉยๆนะครับ ถือว่าเราได้มาสักการะบูชาแล้วครับ และนี่ก็คือนะครับโฉมหน้าของคนที่สร้าง museum แห่งนี้นะครับ เขาเป็นคนรวบรวมนะครับของต่างๆนะฮะมาไว้ที่นี่นะครับ ชื่อว่าเซอร์จอห์นมาเชลนะครับ ในปี 1876 ถึง 1958 นะครับนี่ครับทำให้เรามี ของต่างๆ ได้ชมใน museum แห่งนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ